สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคนในคลิปนี้นั้นมีอะไรมาอัปเดตถึงความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่ากันอีกแล้วจ้าคราวนี้นะเคลื่อนไหวแบบให้เราเห็นตัวกันข้างนอกกันบ้างนะจ๊ะหลังจากที่ไปออกงานสุดสวยเฉิดฉายในงาน VMAs วันก่อนเนาะโดยในคลิปนี้นะจ๊ะจะมีทั้ง Nylon ออกมาพูดถึงชุดที่น้องลิซ่าใส่ว่าเป็นอันดับหนึ่งของงาน หรือจะเป็นแม่จีนที่ออกมาต่อตีกับบิลบอร์ดแล้วก็แอนตี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะจ๊ะไม่ยาวเกินไปแน่นอนทุกคน แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องพวกนั้นแอดขอมาดูน้องลิซ่าของเราก่อนว่า เอ๊ะน้องเนี่ยใส่ชุด cool cool boy ๆอย่างนี้ไปเดินแถวไหนกันนะ ซึ่งมีคนนะจ๊ะเขาไปพบเจอน้องลิซ่าแล้วก็ถ่ายจากระยะไกลจากด้านหลัง แล้วก็บอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยอยู่แถวๆ Century City ร้าน Pop Mart Global Store Los Angeles USA เมื่อวานนี้นั่นเองจ้า ดูเหมือนว่าจะไปกับพี่อลิสแล้วก็พี่กาที่ถือของให้พรุงพรังอย่างมากมาย ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห แต้มบุญฝรั่งคนนี้นะจ๊ะ น่าจะใช้หมดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง <laughs> ทุกคนบอกแอดเวอร์ไปหรือเปล่าไม่เวอร์นะจ๊ะ อันนี้เราก็พูดขำๆกันนั่นแหละ เออ โดยเจ้าของภาพเนี่ยเขาแอบส่องนะน้องลิซ่าของเราเนี่ยเหมือนจะซื้อตัวที่ชื่อว่า Pumpkin Pendant นะจ๊ะ oh my god แล้วเขาก็ตกใจมากๆนู่นนี่นั่นบอกว่าลาบูบูได้โปรด เออก็ไม่เข้าใจลิซ่าเหมือนกัน อันนี้แอดก็คือแปลงงงๆเหมือนกันนะ อาจจะประมาณว่าน้องลิซ่าของเราไม่ได้มาซื้อลาบูบูรอบนี้แต่มาซื้อ Pumpkin Pendant นะจ๊ะ เออ ก็ใน Pop Mart อะเนอะเขามีของเล่นหลายชนิดหลายตัวไม่ได้มีแค่ลาบูบูอย่างเดียวนะจ๊ะ เพียงแต่ว่าลาบูบูเนี่ยดังที่สุดในตอนนั้นที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยหยิบขึ้นมาถือนั่นเองนะทุกคนนะอ่ะก็รอดูกันต่อไปว่าราคาจะขึ้นหรือเปล่านั่นเองทุกคน แต่แอดมองว่ามีสิทธิ์สูงมากเลยนะจ๊ะ น้องลิซ่าของเราก็พักผ่อนหย่อนใจไปแล้ว เรามาดูที่นิตยสาร Nylon กันดีกว่า ซึ่งเป็นนิตยสารแฟชั่น high street ของฝั่งอเมริกาเขาออกมาบอกว่า ลุคพรมแดงที่ดีที่สุดจากงาน VMAs 2024 นะจ๊ะ เตรียมพบกับความเซ็กซี่ ความแวววาว และช่วงเวลาสุดอลังการ หลายสื่อแฟชั่นที่ขึ้นภาพลิซ่าเดินพรมแดงก่อนนำคนอื่นๆ เพราะชุดและลิซ่าปังมากจ้า โดยเขายกให้ลุคนี้เป็นลุคที่ดีที่สุดแล้วนะ Oh my gosh ปังปัวปุริเยไม่ดีได้ยังไงอย่างที่แอดบอกว่าโคตร perfect ทั้ง makeup ที่กริบแล้วแบบ เนียบมากเอาง่ายๆสร้อยคอสวยกำลังดีไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปเรียบแต่หรูโก้แต่แพงแล้วก็มีความ perfect ในหุ่นของน้องที่แบบ9ต่อ1หายากในโลกใบนี้นะจ๊ะ โอ้โห อย่างที่แอดบอกว่าหุ่นประติมากรรมก็คือน้องนี่แหละเดินได้จริงอะไรจริงทุกคนนะ สวรรค์สร้างก็ไม่เกินจริงนะจ๊ะ ตามมาติดๆกับนิตยสาร Harper Bazaar นั่นเองที่เขาจัดอันดับชุด After Party ของ น้องลิซ่า ในงาน VMAs 2024 ที่ดีที่สุดเนี่ย ซึ่งน้องลิซ่าของเราติด Top 5 ในอันดับที่ 5 นะจ๊ะ อ่ะ ก่อนหน้านั้นก็จะมี Sabrina Carpenter Tyla ที่แบบแต่งตัวคล้ายๆ Britney Spears หรือจะเป็น Taylor Swift ที่เปลี่ยนชุดเร็วสวยงามอะไรก็ว่าไปแล้วกันเนาะคนอื่นๆก็เป็นเพื่อนสนิทของน้องลิซ่าทั้งนั้นก็ยินดีกับทุกคนในรอบนี้ด้วย ที่ต้องบอกว่าแต่งตัวออกมาได้สวยงามเซ็กซี่กับทุกคนนะจ๊ะ เอาล่ะทีนี้มันน่าจะเป็นเวลาที่เพื่อนๆหลายๆคนรอคอยเพราะว่าแม่จีนของเรานั้นออกมาตอบโต้แล้วก็ตอกหน้ากับบิลบอร์ดและ anti fan ต่างๆที่ออกมาขยี้แล้วก็ออกมาซ้ำเติมน้องลิซ่าของเราในจุดที่ไม่เป็นจริงซะทั้งหมดนะจ๊ะและอีกเช่นเคยขอบคุณคุณวันวันในการแปลมาครั้งนี้ด้วยแล้วก็มีแฟนๆในช่องแอดเนี่ยน่าจะชอบแฟนๆจีนแอดก็เลยเอามาฝากกันอีกนะจ๊ะตามคำขอ แม่จีนของเราเนี่ยก็มีการบอกว่าบ้านแม่จีนนะจ๊ะไม่แผ่วคุยกันถึงสถิติยอดวิวในงาน แฟนๆชมไม่เท่าความสำเร็จตรงหน้า ตบหน้าสื่อบิลบอร์ดด้วยสายตาคนทั่วโลก อย่าว่าแต่โหวตหมวด K-POP พวกเขารู้ว่าลิซ่าอยู่หมวดไหน แฟนๆทั่วโลกของเธอก็โหวตชนะจึงจำแนกแค่ K-POP ความสนใจในงานลิซ่าก็ได้มากที่สุด การที่แฟนๆวงอื่นของ K-POP เนี่ยหาคำติเตียนมาพูดถึงน้องในทางที่อยู่แย่ ขณะที่ไอดอลของพวกคุณแพ้ตั้งแต่ยังไม่ก้าวขึ้นเวทีนี้ด้วยซ้ำ การที่บิลบอร์ดกลายเป็นสื่อถังขยะไป ก็แค่นักเขียนคนเดียว ต้องกลับใจออกมาแก้หน้าให้แฟนๆไปโหวตใหม่ ยิ่งทำให้เหมือนเด็กไร้ความคิดพระเจ้าแรงมาก ผลการโหวตก็สวนทางกับหมึกที่ลำเอียงก่อนหน้านั้นลิซ่ายังคงนำที่ 1 จากผลโหวตนี่เป็นผลโหวตจากแฟนๆทั่วโลกบิลบอร์ดและแฟนๆไอดอลที่อยากเห็นไอดอลของพวกคุณยืนแทนที่ลิซ่าพวกเขาจะยังกล้าพูดอีกไหมว่าผลโหวตยอดวิวทุกแพลตฟอร์มบนโลกนี้เป็นของประเทศไทยบิลบอร์ดในจีนเนี่ยฉันยังรู้จักหลังจากที่รู้จักลิซ่าอีก ถ้ามาสำรวจ VMA ที่นี่ลิซ่าก็ยังนำเกินฝั่งอินเตอร์ มีคนพูดถึงลิซ่าติดเทรนด์พูดถึงอันดับสูงและเยอะกว่าคนส่วนมากเฝ้ารอลิซ่ามากกว่า VMA แฟนๆไอดอลที่หวังมากผิดหวังก็ควรยินดีกับลิซ่าพวกคุณหัดเรียนรู้การโหวตของพวกคุณคือการทำงานหนัก แต่แฟนๆลิซ่าทำงานหนักกว่าพวกคุณ 100 เท่า ยิ่งดึงลิซ่าลงก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าลิซ่าคือมาตรฐาน ยิ่งดึงลิซ่ามาตรฐานของพวกคุณยิ่งกัดกร่อนความเป็นคนของพวกคุณ และไอดอลของคุณก็จะอยู่ตรงที่เดิมในความคิดของคุณไม่มีวันเทียบทันเท่าลิซ่าแฟนๆลิซ่าคิดว่าการไปโหวตบิลบอร์ดหลังจากพวกเขาเขียนอคติไปแล้วเป็นการตบหน้า แต่ฉันนั้นจะไม่สนใจสื่อนี้อีกเวลาเขียนข่าวเกี่ยวกับลิซ่าไม่อยากเห็นยอดวิวแฟนๆลิซ่าไปอ่าน แนะนำเพียงเลื่อนผ่าน หรือกดลงถังขยะ ความเห็นแม่จีนคนอื่นเช่น ยอดวิวสถิติลิซ่าแปลงมาเป็นมูลค่ามหาศาลทำให้อีเวนต์ได้รับความสนใจ ปัจจุบันยอดวิวจากคนดูตีเป็นค่าเงินอันดับหนึ่งฝั่งเกาหลีพยายามจะบอกว่าเธอไม่ใช่เคป๊อปแต่เห็นยอดวิวจากแฟนๆทั่วโลก พวกเขากลับต้องใช้คำว่าเธอเคยเป็นเคป๊อปเพราะว่ายอดวิวนับเป็นเงิน ฉันอยากให้เธอออกจากเคป๊อปจริงๆ นี่เป็นสิ่งที่ชาวเน็ตเกาหลีชอบพูดเวลาลิซ่ามีอีเวนต์รับรางวัล เวทีครั้งนี้มันสุดยอดมากดีขึ้นกว่าเดิมมาก ผมไม่เข้าใจจริงๆเลยว่า ถึงแม้ลิซ่าจะร้องเพลงสดๆ มีคลิปมีการพิสูจน์ออกมา ยังโดนหาว่า lip sync เพราะเธอดีเกินไป คู่แข่งต้องใช้มันเพื่อทุบตีลิซ่า เพราะความขี้เกียจไม่ยอมโหวตทำงานเพื่อไอดอลของพวกเขาเองจนวินาทีสุดท้าย เห็นชัยชนะความพยายามของลิซ่าและแฟนๆอยู่ตรงหน้าคิดว่าใช้ไม้ทุบชิงรางวัลได้แต่ไม่ง่าย ราชินียังไงก็เป็นราชินี ฉันโหวต 125 บัญชี ตอนนี้ยังเหนื่อยมาก มาเจอข่าวแบบนี้ฉันโกรธมาก ยอดวิวทุกแพลตฟอร์มที่ลงคลิปเธอเราคงได้รับความยอดนิยมสุดๆ เป็นสิ่งที่ยืนยันและปกป้องความอคติที่ต้องการทำลายเธอ อยากบอกว่าคำพูดพวกนั้นสื่อนั้นไม่สามารถทำลายกำลังใจคุณได้ มีแต่ทำลายตัวพวกเขาเอง แฟนๆของลิซ่ายังภักดีอยู่ข้างเธอที่รัก คำพูดวิจารณ์เหล่านั้นเหมือนพวกเขาตำหนิไอดอลของพวกเขามากกว่า เพราะเสี่ยวซ่าเป็นโมเดลมาตรฐานของพวกเขา เธอเป็นราชินีสตรีมมิ่งทุกสิ่ง รวมถึงราชินีเคป๊อปเว่ยป๋อด้วยนั่นเองจ้า Oh my gosh เหมือนจะบอกว่ามัวแต่มาด่ามากดมาทับเนี่ยมันง่ายกว่าไง ไปโหวตศิลปินตัวเองก็เลยไม่มั่นใจว่าแฟนคลับของฝั่งตัวเองจะเยอะมากพอที่จะโหวตชนะน้องลิซ่าได้หรือความพยายามน้อยกว่านั่นเองจ้าหรือความรักที่มีให้ไอดอลเนี่ยไม่มากพอก็เลยไม่สามารถทำให้ไอดอลตัวเองได้อะไรเงี้ยทุกคนเข้าใจปะและนี่ก็ต้องเป็นการแสดงพลังของแม่จีนด้วยนะที่เขาเนี่ยเป็นประเทศที่มีโซเชียลมีเดียของตัวเองที่ตัดขาดจากโลกภายนอกในบางอันนะแต่เขาก็ยังมีบางคนที่พยายามในการมุด VPN ออกมาเพื่อจะไปโหวตให้น้องลิซ่าในเว็บปกติทั่วไปอย่าง VMAs หรืออื่นๆอีกมากมายนะ จริงๆในจีนนี่ไม่เว้ยปอไม่นู่นนี่นั่นใช่ไหมของเขาเท่าที่แอดรู้อ่ะการที่จะออกมา Google ยังก็ต้องแบบมุด VPN ออกมาเลยหรือ YouTube ด้วยซ้ำคือเขาจะมีวิดีโอของเขาเองมี Google ของเขาเองอะไรแต่เป็นชื่ออื่นนะซึ่งต้องบอกว่าต้องตบมือให้แม่จีนในความพยายามครั้งนี้ในการช่วยกันโหวตให้น้องลิซ่าก็ไม่ใช่มีแค่ประเทศไทยอีกต่อไปนะจ๊ะและไหนจะประเทศอื่นๆทั่วโลกหรือแฟนๆที่อยู่ข้างหน้าเวทีที่ hype มากๆก็เอาง่ายๆ fancam ที่ออกมาก็เป็นฝรั่งที่อยู่ที่นั่นทั้งนั้นแล้วก็มีเสียงกรี๊ดมีเสียงแหกปากตะโกนลิซ่าลิซ่าคือเขา hype และมั่นใจว่าเขาต้องเป็นส่วนหนึ่งในการโหวตให้น้องลิซ่าของเราอย่างแน่นอนจ้าเรียกว่าแม่จีนมาทีไรนะจ๊ะแอนตี้ก็น่าจะกระอักเลือดถ้าได้มาเจอคำของแม่จีนที่ครบองค์ประชุมแบบนี้และแอดก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากแม่จีนพูดไปหมดแล้วนะจ๊ะแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปกันได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนจะปิดคลิปกันไปแอดเนี่ยรู้สึกว่าเมื่อวานเนี่ยเทรนด์นี้มันกำลังมานะทุกคนน้องลิซ่าของเราไปทำให้สมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกาหรืออะไรประมาณนั้นนะใช่ปะแอดจำชื่อไม่ได้แล้วที่แบบว่าทำให้มีเทรนด์เพลง Rockstar 120 beat เนี่ยออกมาใน TikTok เป็นที่เรียบร้อยก็น่าจะมีคนเห็นไปบ้างใน short ที่แอดอัพไปเมื่อเช้าเนาะก็ต้องบอกว่าขำแล้วก็น่ารักมากๆติดเทรนด์ไวจริงๆนะทุกคนนะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ปิดไปด้วยบรรยากาศนี้สั้นๆกันแล้วกันนะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า
Lisa, can you teach me Japanese? I said, hi, hi. That's my life, life, baby. I'm a rock star.